ค่ะ อันนี้หางเรือของคุณธรรมนูญนะจ๊ะ จังหวัดเชียงใหม่นะจ๊ะ เดี๋ยวทางร้านลองสตาร์ทเครื่องให้นะจ๊ะ เดี๋ยวน้ำมันเชื้อเพลิงทางร้านต้องขออนุญาตถ่ายออกนะคะ ก่อนลูกค้าใช้งานนะจ๊ะ อันนี้ช่องเติมน้ำมันน้ำมันเครื่องนะคะ ก่อนใช้งานลูกค้าเติมน้ำมันเครื่องก่อนใช้งานนะจ๊ะ อ่า แล้วก็ สายไฟสายไฟเราจะต่อแบบนี้นะจ๊ะ ประมาณนี้เนาะ เอาตอนแรกเราต่อผิดนี่หว่าเล่ ตอนแรกเราต่อผิดค่ะ อ่า <laughs> เราต้องต่อแบบนี้นะคะ อ่ะ วิธีการสตาร์ท ก็เปิดสวิตช์ อ่า on off เปิดสวิตช์นะจ๊ะ แล้วก็เดี๋ยวเราดึงสตาร์ทได้เลย สองคนโอเคปะ อ่ะโอเค สตาร์ทได้ปกตินะจ๊ะลูกค้า ที่เสียงดังนะคะ ที่เสียงดังลูกค้าไม่ต้องตกใจนะคะ เพราะว่ามันมันมันอยู่บนบก อ่า ถ้าอยู่อ่าในน้ำมันจะเสียงเงียบจ้า โอเคค่ะ เดี๋ยวจะส่งสินค้าให้นะคะ ขอบคุณค่ะ